สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสด e ีเอ่สีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมครับทิดพันธ์นะครับช่องคุมทรัพย์พญานานะครับวันนี้วันพระนะครับก็เลยใส่เสื้อสีขาวนะครับวันนี้มาตามเลขความฝันของพี่นางพี่นางคนฝันฝันแม่นนะครับพี่นางคนฝันแม่นนะครับเจ้าของถ้านะครับเจ้าของถ้ากับพี่เนงพี่นางนี่วันพระเลแก็จะมานั่งสมาธิหรือวันธรรมดาก็จะมานั่งสมาธิเช่นเดียวกันนะครับทราบข่าวว่าฝันดีมากๆเลยนะครับฝันเห็นปูคาแสนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม เดือนนี้เดือนสุดท้ายนะครับของจะปีใหม่นะเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมคือเดือนสุดท้ายปีของจะปีใหม่แล้วนะครับพี่เนพี่นางเนี่ยฝันเห็นปูคําแสนต้องหลเลยนะครับสงสัยเลขปูมวดนี้แตกแน่นอนนะครับคุณผู้ชมอะเรามาดูความฝันของพี่นางว่าฝันยังไงกับปูคําแสนเพราะาปูคําแสนเป็นคนที่มาสร้างกระท่อมแล้วก็มาเปิดถ้าตรงนี้ด้วย อ่ะเรามาดูความฝันของพี่นางกันนะครับดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ตึ้งติ้งติ้งกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ติดตามด้วยนะสำหรับเลขอ่าพี่นางนะครับฝันเห็นปูคําเสนแล้วก็อย่าลืมเลขปูคําเสนด้วยนะครับอ่ะเราไปดูกันครับผมคุณผู้ชมนี่คือถ้านะครับถ้ำถ้ำพาตันหรือถ้ำพี่นางแล้วก็พี่แนงนะครับตัวนี้คือถ้ำด้านล่างจะมีรูถ้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู จะไปจุดธูปขอแล้วก็ไปเล่าเรื่องความฝันของพี่นางนะครับด้านนู้นจะเป็นทางด้านเปิดนะครับทางเข้าด้านนู้นนะครับโดยเฉพาะหินก็เรียงรายอยู่เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะครับสามชั้นด้านบนสวยงามมากนะครับเห็นเรียงรายอยู่นะครับสวยงามจริงๆนะครับอ่ะนี่คือปากถ้ำที่จะเข้าไปนะครับปากถ้ำที่จะเข้าไปนะครับอ่ ขอรู๋หน่อยนะด้านนึ่งปากถ้ำละปากถ้ำเดี๋ยวขอขึ้นไปดูนิดหนึ่งพี่พี่ครับพี่แนงน่าจะเข้าไปแล้วนะครับรูดรูก็รู้เลยนะครับน่าจะเข้าไปแล้วนะน่าจะเข้าไปปฏิบัติแล้วนะครับคุณผู้ชมสาธุสาธุาธนะเขาบอกมองไปวันพระนี่จะเห็นตัวเลขเยอะนะครับถ้าเอาตัเลขความฝันดีกว่า นาง,าางสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับโอ้อันนี้เอาทู่มมาจุดแล้วก็เตรียมเตรียมโนต้ตมาด้วยเขียนไว้แล้วอ่ะโน้วก็นอตเดิมอ่าโอเคแล้วแล้วให้พี่นางเขาจุดทูป้่เปิดก่อนเปิดนะครับเปิดเปิดให้เลขออกนะครับนี่คือทางเปิดนะครับทางถ้ำ พี่นางวนสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับวันนี้ก็ได้ <c oughs> จเจอกับพี่นางอีกแล้วนะครับหลังจากที่โค้งสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับทราบข่าวว่าพี่นางฝันฝันดีแล้วนะครับฝันดีตรงไหนดีตรงที่ฝันเห็นปูคำเสนก็งวดนี้ว่าแปลกแปลกมากๆทั้งนี้ก็เห็นพี่แนงก็เห็นแม่ที่บ้านก็เห็นเห็นพวงำเสนนะ แม่ที่บ้านเขาก็ฟันว่าปู่ไปที่บ้านเลยแล้วเลขที่บ้านเนี่ยหกเจ็ดถ้าเลขสามตัวก็แปดหกเจ็ดค่ะถ้าจะตีเลขบ้านปู่ที่บ้านแม่ที่บ้านจ้ะแม่แกเคยเห็นปู่คอมเซนไหมเคยเพราะว่าเงวดที่งวดที่แล้วที่ว่าพาไปไหว้อะที่ว่าพาไปกราบท่านน่ะแม่ไปด้วยแม่ไปด้วยแล้วพอพอไปไปกราบ อย่างวันนี้พรุ่งตอนกลางคืนเขาก็ฝันเห็นเลยอย่างงวดที่แล้วเขาก็ฝันเห็นแล้วงวดนี้เขาก็ฝันเห็นของเขาอีกฝันเห็นของเขาอีกจากก็เลยบอกแม่ว่าแม่แม่ก็จะถูกหวยอีกนั่นแหละแม่ซื้อไปแม่ไม่ต้องซื้อเลขอะไรแม่ซื้อหกแปดก็หกเจ็ดพอว่างี้แล้วพี่ทางฝันเห็นปูเสียนยังไงบ้างพี่นางก็หลังจากหมยออกแล้วก็ครูเข้ามาเนาะรับแรกก็ฝันเห็นปูนั่งบนท่อนไม้นั่นแหละทีนี้หลังจากนั้นได้ประมาณสองสามวันก็ฝันอีก เอาเดี๋ยวฝันเห็นบนท่อนไม้เดี๋ยวบางที่เอฟซีไม่ไม่ไม่เคยได้ฟังเนาะเห็นท่อนไม้ที่ว่าไปวัดอะไรนะไปวัดไทยเดิมวัดไทยเดิมนะครับจ้ะเห็นปูกคำเสียนไปวัดไทยเดิมเอ่อในฝันฝันว่าตัวเองนะ่ะไปที่วัดไทยเดิมถืออะไรไม่รู้ปรุงตุงนางมีมีพี่นางมีพี่ในมีลูกชายสามคน <ừ. S 2> เดินเข้าไปแล้วก็มองไปฝั่งทางเนี้ยก็เจอปู่กี่นั่งบนท่อนไม้ท่อนสีดำท่อนไม้ ừ, ไม่ใช่นั่งบนเก้าอี้ ทีนี้ก็มองไปเห็นปู่ปู่กี่ก็นั่งอยู่แบบแบบนั่งตัวแข็งตัวแข็งเฉยนั่งเชิดนั่งเฉยคือไม่สนใจจ้ะแล้วทีนี้ทางนี้ก็เดินเดินไปแล้วก็เอาของไปตั้งไว้ที่โบสถ์แล้วก็ไม่รู้ทําอะไรที่โบสถ์แล้วทีนี้มองไปอีกหนึ่งข้างก็มีคนเข้าประกาศมาว่าบันที่แปดจะนิมนต์พระไปบวชเขาว่าอย่างนี้จ้ะ นั่นแหละก็ตัวเองก็ชอบแปดหนึ่งแปดหนึ่งอ่ะครับจ้ะชอบแล้วแปดหนึ่งทีนี้ก็ทีนี้รอบสองฝันอีกรอบสองอ่ะรอบสองก็ฝันยาวหน่อยฝันว่าไงเราเราลองฝันนิดหนึ่งก่อนแล้วค่อยดูยาวแต่ก็ตีเลขไม่เยอะว่าในฝันฝันว่าปูขับรถแจ๊ดอะคันสีแดงอ่ะคันสีแดงจ้ะปูกิมอนขับอันนั้นห้าห้าเก้าห้าห้าห้าเก้าห้าจ้ะ ฝันว่าปูเป็นคนขับรถนั้นแล้วก็ทางนี้นั่งพี่แนงนั่งพอขับไปเขาก็ลงเขาลงเขาลงจากรถลงจากรถแล้วมันมีข้าวต้มอยู่สองอันปูกีก็เอาไปกินหนึ่งอันแล้วเหลืออีกหนึ่งอันกีก็ยื่นให้พี่แนงกินกินข้าวต้มอยู่ในรถเสร็จแล้วก็ว่าคอมเมนเดียวกี่าวซีนซ้อมกี่ทางเฮ้ซีน้อมจ้าในในนั้นน่ะเขาพูดขอมนปูพูดขอมนอมปูกีก็ อ่านี่อยู่นี่ตุซี่ซีนซับน้ำมอยน้ำมยอยพอเขากินข้าวต้มเสร็จแล้วลงจากรถไปกินข้าวต้มเสร็จแล้วทีนี้ก็ทางนี้ก็จะบอกพี่แนงว่างั้นพ่องั้นให้ปู่ไปนั่งข้างหลังพ่อก็เป็นคนขับปู่เขาก็มานั่งข้างหลัง <c oughs> จ้ะในรถแจ๊เดีด๋วทีนี้ก็<อ>ไปเรื่อยๆทีนี้ก็ไปเจอโรงเรียนเจอโรงเรียนก็คือลงลงจากลงจากรถแล้วก็เดินขึ้นไปทีนี้ก็จะมีพวก ถ้าจำไม่ผิดคือคนที่ชื่อพี่อุนะในฝ<อ>ัน,นเห็นพี่อุเห็นอาจารย์อุด้วยเห็นอาจารย์อุพี่อุอาจารย์อุแต่ตัวเองนะไม่รู้ว่าเขาเป็นอาจารย์อุพี่อุอาจารย์อุเห็นยัอยงอาจารย์อุมาด้วยทีนี้ในในฝันน่ะแล้วมีผู้ชายผู้ชายเป็นคนหุนเล็กๆแต่เขาเป็นคนรวยกีมีเงินกีรวยมากกีก็เดินไปตามเดินไปข้างหน้ามีนั่นแหละมีทางนี้มีพี่เนงมีปูเหมือนเขาจะไปบริจาคอะไรสักอย่างไปในโรงเรียนขึ้นไปบนอาคาร แต่แต่ตอนขึ้นไปทางนี้ไม่ได้ลงออไม่ได้ขึ้นจะอยู่ข้างล่างว่าให้แต่เขาขึ้นไปทีนี้ก็มีครูผู้หญิงกีกีมองเห็นทางนี้เนาะเขาก็บอกว่านั่นไงพี่ผู้หญิงที่เคยให้หวยแม่นในฝันนะในฝันเนี่ยในฝันครูเขาก็พูดกันเขาบอกนั่นไงพี่ที่เขาเคยให้หวยแม่นแล้วทีนี้ก็มีมีคนพูดออกมาเขาบอกว่า ซื้อเลยซื้อเลยอาจารย์อุฟันธงแปดหนึ่งนั่นแหละในฝันก็ว่าอาจารย์อุฟันธงเปดหนึ่งจ้ะในฝันนะ่ะว่าว่าพี่อนะุเป็นอาจารย์อุเขาเรียกว่าอาจารย์อุอาจารย์อุเป็นคนพูดจ้ะไม่แต่คนอื่นเป็นคนพูดแต่ว่าเขาบอกว่าอาจารย์อุฟันธงว่าแปดหนึ่งน่ะซื้อเลยคือคือมีครูเขาเขาพูดอยู่แล้วมอง <c oughs> เราอยู่แล้วว่าทางเนี้ให้แปดหนึ่งตอนได้ไปแล้วเนาะครับแต่เขาบอกว่านั้นไงพี่เขาพี่ผู้หญิงที่เคยให้หวยแม่น แล้วทีนี้ก็มีคนเขาพูดออกมาเขาบอกว่าซื้อเลยซื้อเลยอาจารย์อุฟันธงแล้วแปดหนึ่งเขาว่าอย่างนี้ก็นั่นแหละก็ชอบเลขเดิมเสร็จแล้วพอลงจากโรงเรียนพอเขาพูดเรื่องหวยกันเสร็จแล้วก็เดินทีนี้เดินไปบ้านปูเดินไปบ้านปูคนอื่นไม่เห็นแล้วเห็นแค่ทางนี้กับปูคำแสนปูคำแสนถือหินไปสองก้อนเอาหินไปสองก้อนแต่ก็ก้อนก็ประมาณนี้แล้วแกถือ แล้วทีนี้เหมือนจะมีอะไรแบบคือต้องให้เขาแบบไม่ถือนะ,ะเขาก็ยื่นหินมาให้ทางนี้ถือให้แต่หินเบามากก็ถือได้เหมือนกัน<อ>จ้ะก็แค่นั้นแล้วก็เห็นแอดมันีเขาปลูกต้นไม้อะไรด้วยนะในปันแล้วเห็นปู่เขาตอนเดินไปในบ้านกําลังจะเดินไปบ้านทีนี้ปู่เขาบอกว่ายียโตปุตรเจ้ะเ<ะ>นี่ยเขาพูดพูดแค่เนี้ยไปบ้านเก่า <laughs> เเลขก็ดันหละก็เลยแม่ค้าก็เลยว่าเลขที่ให้ตามแรกก็คือชอบหมดเลยโอ้โหชอบมาเลยอ่ะครูชัดๆหน่อยนะแต่ว่าเลขนะมันมันมันเหมือนกันแต่ว่ามันผิดคือเลขเหมือนกันอันนี้แค่เขียนไว้ว่าเป็นเลขสามตัวเผื่อจะซื้อเลขสามตัวเลขมันจะเหมือนกันสรุปให้เฉยเลขเลขไม่เยอะเลขมันมีไม่เยอะคือชอบจริงๆก็คือแปดหนึ่งชอบจริงๆคือแปดหนึ่งจ้ะแล้วก็เห็นปู ปูถือหินสองก้อนก็เอาเป็นสองห้าก็จะเป็นเลขที่สะพานเหมือนเดิมคือเลขเลขเดิมอะ่ะเหมือนตัวเองน่ะชอบเลขเดิมอยู่ชอบเลขเดิมอยู่ยจ้ะก็สรุปแล้วก็คือเนเลขเดิมเลขเดิมเลยเลขเดิมเลยศูนย์สามแปดจ้ะแล้วก็เลขสะพานเลขสะพานนี้อาจจะมาเป็นสามห้าสองหรือว่ามันจะมาตรงตรงห้าสามแปดอะไรแบบนี้นะแต่ว่าชอบสองห้าหลักๆนี่คือเห็นปู ถือหินสองก้อนเห็นปูถ да oi ือหินสองก้อนด้วยก็จะเป็นแปดสองห้าก็ได้แปดสองห้าก็ได้จ้ะคืออยู่ในภายในตัวนี้นะเลขมันจะไม่ไปไกลครับแล้วมองดูเหมือนเยอะแต่เลขเหมือนเหมือนกันเลขเหมือนกันนะครับคือจําให้เฉยๆนะครับจอย่างเช่นแล้วเลขเจ็ดแปดหนึ่งนี่คือเลขจากตรงไหนเป็นหนึ่งก็คือเอ่ออันนี้เป็นเลขเก่าที่เราฟันงวด งูที่ผ่านมาที่ว่าฝันว่าตัวเองไปจับปลาแล้วงูขึ้นมืออ๋อเลขเก่าเอามาเขียนไว้ทีนี้เขียนไว้มันไม่ออกมันออกเลขตรงนี้เสร็จแล้วรอบที่สองว่าฝันเห็นปูไปนั่งบนท่อนไม้ครับก็ตีเป็นแปดหนึ่งอันนี้จับคู่เลขสองตัวอันนี้เลขสามตัวค่ะก็แปลมามาตรงกับเลขปูหมดเลยก็เลขปูหมดเลยอ๋อแล้วห้าแปดหนึ่งก็ตรงกับเลขปูอีกก็คือทีนี้เจ็ดแปดห้านี้ก็ชอบเพราะว่านี่เลขนั่งสมาธิ เลยนั่งสมาธิเห็นปูมาจับหัวโอ้ปูคำเซนมาจับหัวจ้าเห็นปูคำเซนมาจับหัวด้วยเอยกนั่งเอ่อมาเตยนั่งสมาธิแล้วก็เห็นเห็นว่าเป็นรูปตัวเองแต่ว่ามีผู้หญิงมีคนนั่งอยู่ข้างๆอีกหนึ่งคนแต่ปูก็มาจับหัวเราอย่างนี้นะก็เลยว่าเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้านี่ก็ซื้อได้ก็เจ็ดแปดเจ็ดห้าแปดห้าก็เลขเดเดียวเลขเดียเดเดิมเดิมครับแล้วก็เลข สุดท้าที่ด้านล่างสุดนะคืออะไรครับจับคู่ให้เฉยจับคู่ไว้เฉยเคือตัวเองจะซื้อเป็ดหนึ่งเป็ดหนึ่งนี่ตัวเองชอบแล้วก็สองห้ามาอย่างไรสองห้าสองห้าก็นี่แหละคือเป็นเลขตอนแรกว่าเป็นเลขเดิมสะพานแต่ทีนี้ก็มาฝันว่าปูถือหินสองก้อนคือหินสองก้อนหินก็ห้าหินก็ห้าสองก็คือสองสองสองห้าแล้วจ้ะแล้วทีนี้ถ้าเป็นเลขสามตัวก็เอาเลขแปดใส่แล้วแต่ครับแล้วด้านล่างคือเลขอะไรครับสอง สองสองสามไหนคะสองอะไรนะเลขล่างสองห้านี่เรียกอะไรแปดเจ็ดไหมมีแปดเจ็ดครับฟังนี่นะฟังนี่เรีกอะไรฟังกลกนแปดเจ็ดนะ <28. S 1> อ่ะสองแปดอ๋อสองแปดใช่ไหมอ่ะส <28 S 1> องแปดก็สองแปดจับคู่ไว้ <c oughs> จับคู่ไว้ว่ากลัวมันจะมาเลขเลขเดิมแบบนี้แล้วทีนี้ก็รอบนี้จะเองฝันเหินปู่สองรอบ แล้วมันก็มาตรงกับเลขฝ่ายเอ็มร้อยที่เราไปไหว้ที่สะพานมันเจ็ดสองแปดเจ็ดสองแปดด้วยแต่ถ้าเจ็ดสองแปดตรงนี้ถ้าตามฝันตัวเองตัวเองฝันเห็นปูเดินไปว่าไปบ้านเกา่าก็เป็นบ้านปู่เจ้ากาดามบอกอันนี้ไม่ใช่เลขที่บ้านปูบอกครับจะ้ะเจ็ดสองแปดคือมันมันเป็นเลขที่ว่าตัวเองจะต้องซื้อเกี่ยวข้องกับปูเกี่ยวข้องกับปูหมดเลยจดไว้อย่างนี้แล้วก็แปดแล้วก็หกแปดเนี่ยหกแปด หกแปดนี้ตัวเองตั้งใจว่าจะซื้อเลขเดิมที่ว่าเราตีตีความฝันไว้ว่าบาทตกบาทตกบาทตกก็คือเป็นแปดหกแล้วกันอะไรอย่างนี้นะแล้วทีนี้อย่างรอบนี้ก็แม่แกฝันว่าแม่แกฝันว่าปูไปบ้านบ้านเลขที่ตัวเองมันหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดก็ปูก็แปดถ้าเลขสามตัวก็จะเป็นแปดหกเจ็ดอันนี้ไม่ได้เขียนค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้เขียนในนี้ไม่มีมีแค่แปดหกกับเจ็ดแปดถ้าเลขสามตัวก็จะเป็นแปดหกเจ็ดครับก็คือว่าเลขเยอะนิดนึงเลขเยอะแต่เลขไม่คือมันเหมือนกับว่าสลับไปสลับมาจ้กก็หกเจ็ดถ้าได้ตามใจตัวเองชอบชอบหกเจ็ดชอบแปดหนึ่งชอบสองห้าชอบมากชอบกี่ตัวทั้งหมดอภิษ์ถ้าตามใจตัวเองถ้าตามใจตัวเองชอบชอบสองห้าชอบแปดหนึ่งแปดหนึ่ง ก็เลขบ้านตัวเองก็หกเจ็ดแม่แกก็หกนฝันเห็นปูไปบ้านแต่ในนี้ไม่มีหกเจ็ดหกเจ็ดไม่มีนะครับคุณมีแต่หกแปดกับแปดเจ็ดอ๋อแต่พี่นางก็ชอบจับคู่ไว้จับคู่ไว้ให้แล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเปดหนึ่งถ้าเป็นเลขสามตัวก็ห้าเปดหนึ่งได้จ้ะอย่างงั้นก็ได้แล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งอันนี้คือเลขเลชอบไหมเลขชอบออ เพราะว่าทําไปทํามาก็เป็นเลขเดียวกันกับปูหมดเลยเลขเดียวกันหมดเลยเลขเยอะยค่อนข้างจะเยอะนิดนึงแต่ว่าเลขอันเดียวกันเยอะแต่แต่จริงๆมันก็มีแค่แปดหนึ่งกับแปดห้าแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดห้าจริงๆเลขไม่เยอะถ้าเลขจับคู่สองตัวจับคู่สองตัวจ้ะแต่อันนี้ที่เราเขียนนี่คือมันกันเฉยเครับก็สรุปความฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่นางนะครับก่อนจะจบก็คือฝันรอบสุดท้ายก็คือฝันเห็นปูคำแสนฝันเห็นปู่คำแสน ท่านนี่พูดคำเสียนทำอะไรนะฮะขับรถแจ๊สขับรถแจ๊ทะเบียนห้าห้าเก้าห้าห้าห้าเก้าห้าแต่ว่าท่านลงอ่ะท่านลงมันก็มันต้องมาถ้าแล้วทีนี้ท่านลงจากที่ไม่ได้เขียนไวไหมห้าห้าเก้าไม่ได้เขียนห้าห้าเก้าห้าเพราะว่าถ้าเขียนไปมันเหมือนเยอะเยอะห้าห้าเก้าห้าลองรูนะทะเบียนรถมันห้าห้าเก้าห้าแต่แต่ขับไปแล้วท่านลงท่านลงท่านโอ้ท่านลงจากรถท่านลงจากรถเขียนาไม่ออกก็เลยว่า มันก็ต้องออกจากห้าเก้ามันก็ต้องมาห้าแปดห้าแปดมันก็มาตรงกบบเลขเลขเลขที่อีกเลยไม่เลขตัวนี้ที่เราเขียนไว้แล้วนะก็เลยว่าไม่ต้องเขียนคือตัวเองก็จะจะตีเลขไปว่าท่านขับก็จริงแต่ทีนี้ท่านลงท่านลงลงไปกินข้าวต้มอ๋อท่านลงลงแล้วเขาเรียกน่าจะลงตัวนึงจ้ะแล้วเขาก็กินข้าวต้มในรถมันมีสองสองอันแล้วเขาก็ยื่นให้พี่แดงกินหนึ่งอันแล้วรอบรอบที่สองแกก็มานั่งข้างหลังตรงที่ คนนั่งค,คนคนนั่งพี่นมคนขับท่านนี้บอกว่างั้นพี่นมคนขับแล้วการให้ปูนั่งข้างหลังว่างี้ตอนแรกกับเขาขับโอ้ป oh, <laughs> ูขับเองไปก่อน <laughs> จา้าทีนี้ท่านลงทะเบียนรถก็เลยว่ามันไม่น่าจะมาห้าเก้ามันต้องมาห้าแปดถ้ามันลงนะ oh, ทะเบียนอะไรนะห้าห้าเก้าห้าห้าห้าเก้าห้านะคุณคุณห้าห้าเก้าห้านะครับลงลงเซฟไว้เผื่อโชคานะ แต่ว่าลงจากรถน่าจะลงหนึ่งแต้มก็คือห้าเป็ดนะครับอาตรงเลขปูคำเส้นด้วยนะเป็ดห้าห้าเป็ดเพราะว่ามันห้าห้าเก้าห้าห้าห้าเก้าห้ามันก็ต้องมาอยู่เก้าสี่ถ้าเลขแปลกๆหน่อยโอ้ oh, ถ้าเก้าสี่ก็แปลกๆหน่อยนอะแปลกๆ,ๆหน่อยแปลก็เยอะมือหน่อยหนึ่งนะฟังคลิปนี้ก็ต้องพิจารณาลุยเด้อ <laughs> อันนี้ฟันเยอะก็จริงแต่เราฟันห็นต์ปูห็นตะปูเลยตลอดก็แปดเป็นหลักแปดก็ยังยังชอบเหมือนเดิม ก็ยังชอบแปดครับแล้วฝันว่ารถรถรถกระตีเป็นเลขแปดอีกรถกระตีเป็นแปดปูก็แปดปูก็แปดอ๋อถ้าตีเป็นเลขเยอะอาจจะแปดแปนมาก็ยุ่งอีกนะแปดแปดหนึ่งนั่นแหละแปดแล้วแปดแปดหนึ่งพอตัวเองซื้อแล้วด้วยแปดหนึ่งซื้อแล้วซื้อเยอะไหมไม่เยอะเป็นแนวทางนะครับเนาะฝันว่าปูขับรถนะครับฟันว่าครู ปูขับรถเจ้าหนึ่งองค์เราตีง่ายๆดีกว่าถ้าเราตีเลขเยอะมันก็เยอะเราก็เลยว่าเอาปูปูหนึ่งองค์ปูขับรถหนึ่งองค์แปดหนึ่งนี่หละแปดหนึ่งนี่แหละปูลงด้วยปูลงมากินข้าวต้มแล้วก็ตรงอับทะเบียนรถแปดอะไรนะห้าห้าเก้าห้าห้าเก้าห้าลงจากรถก็ห้าห้าห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่ก็พอซื้ออันนี้คือเลขแปลกๆหน่อยเลขแปลกๆหน่อยเลขออกห่างๆกันหน่อยตัวมันมาไม่เหมือนกัน อ่ะสรุปเลสุดท้ายก็พี่นางมีอะไรจะฝากไหมครับก็งวดนี้งวดปีใหม่เนาะไม่กี่วันสองสามวันนี้ก็ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนเฮงเฮงโชคดีสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านจ้ะรวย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 รางวัลที่หนึ่งรวยรวยรางวัลที่หนึ่งเด้อนะครับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสาทูสาทุกับสับพี่นางเนาะครับวันนี้ก็ได้กันไปนะครับคุณผู้ชม สรุปตัวเลขนะครับคุณผู้ชมนะครับสรุปตัวเลขพีนาให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะลําลากันไปนะครับเลขพีนานะครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเลขพีนาประมาณนี้นะครับ30ธันวาคม2ส6 4เลขประมาณนี้แต่เลขอาจจะเหมือนเดิมนะครับอ่ะนะเลขเก่ามาหรือเปล่านะครับ038เลขสะพาน2538นะครับที่ออกไปแล้วเน้นๆฝัน ก็ส่วนมากจะฝันเห็นปูคําเซนนะครับเจ็ดเปดหนึ่งนะครับเจ็ดเป็ดหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็จะมีเจ็ดแปดห้าแล้วก็ห้าเป็นหนึ่งเรียกตัวเดิมกันนะเรียกตัวเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีแปดหนึ่งเรียกแปดหนึ่งแล้วก็สองห้าแล้วก็จะมีสองแปดหกแปดแล้วก็จะมีแปดเจ็ดมาด้วยเลขฟ้าเครื่องเดิมที่เปิดถวายที่สะพานตัวนั้นก็สองแปดสี่สองแปดสี่หรือเจ็ด สองแปดนะครับเจ็ดสองแปดไม่แน่ใจว่าเลขบ้านเลขที่ปลูกหรือเปล่านะครับอ่ะฝันเห็นปลูกคำเซ็นเรื่อยๆนะตีความฝันกันนะครับคุณผู้ชมนะครับเลขปลูกก็ไม่น่าจะพลาดแล้วมั้งนะครับในแปดอ่าห้าแปดนะครับอ่ะลองดูนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เป็ดหนึ่งนะครับเขาชอบมากเป็ดหนึ่งนะครับพี่นางชอบมากวงเล็บให้เลยนะครับเป็ดหนึ่งหนึ่งแปดอ่ะรำลากันไปทุกคนนะครับโชคดีนะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้องสำหรับปีใหม่ นะครับอ่ะลำลากันไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม